สวัสดีครับ วันนี้เรามาสปาพระแม่ตรีศักติกันครับ งานนี้ทางลูกค้าบอกผมว่าเอาสีหวานๆ ขอหน้าหวานๆ แต่สีชุดจะเป็นสีไหนก็ได้แล้วแต่ผมได้เลย ถ้าลูกค้าบอกมาแบบนี้บอกว่าสีหวานๆ ผมนึกสีไม่ออกเลย หรือว่าหลายๆ คนก็อาจจะนึกว่าเป็นโทนสีชมพู สีชมพูเท่ากับหวาน หรือว่าจริงๆ แล้วคำว่าหวานว่าสีหวานๆ เป็นสีอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมนึกไม่ออกจริงๆ ใครที่นึกออกลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ หรือว่าจะใช้เป็นโทนสีในงานต่อไปได้ครับ หลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วผมก็จะมาเริ่มตกแต่งกัน เรื่องของการตกแต่งก็แล้วแต่ผมได้เลยเหมือนกัน เป็นโทนไหนก็ได้ เมื่อสีชุดออกโทนหวานขนาดนี้แล้วนะครับ ในการตกแต่งเราก็ต้องออกหวานด้วยเหมือนกัน จัดเต็มเรื่องของเครื่องประดับครับ ออกแบบให้เป็นองค์ต่อองค์ นั่งทำไปก็ดูหนังจีนไปครับ เพลิดเพลินกับการทำเครื่องประดับ จากที่ออกแบบมงกุฎทั้งหมดแล้วนะครับผมสามเศียรด้วยกัน ก็จะมาติดรัศมีกันครับ ผมต้องบอกว่าผลงานนี้เสร็จนานมากๆแล้วนะครับผม ตั้งแต่อยู่ที่ออฟฟิศเก่าครับ แต่ว่าการตกแต่งเท่านี้ยังไม่พอนะครับ ผมเพิ่มรัศมีให้อีกครับ ถ้าใครยังเห็นใบหน้าองค์แม่ไม่ชัด เดี๋ยวเราไปดูหน้าเซตกันเลยดีกว่าครับ ว่าหลังจากที่สปาตกแต่งทำสีเสร็จแล้วจะออกมาเป็นประมาณไหน ลูกค้าขอมาแบบหวานๆ ก็จัดเต็มให้แบบหวานๆเหมือนกันครับ ส่วนใครสนใจงานสปาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับผม ทางเพจ SRIKHACHANAN KAYATRIMANTRA ครับ หรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลย ส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่ครับผมสามารถทักทางข้อความมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปอีกหนึ่งช่องทางมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับ เข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับผม เข้ามาแล้วติดต่อมาได้เลยครับ